สวัสดีครับ สวัสดีฮะยามเช้าๆนะครับ โอ้โห แหมหมอกลงหมอกลง หมอกลงอะหมอกลงแต่เช้าเลย โอ้โห ไม่เคยเห็นครับ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นหมอกลงอู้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  รถนี้แทบไม่ต้องล้างเลย ไอ้นี่ก็จอดอยู่ข้างนอก จอดได้ครึ่งคัน อีกครึ่งคันนี่ ก็ไม่เหลือหรอก น้ำค้างนะครับ โอ้ เต็มเลย นี่ครับ นี่จอดนี่ครับ น้ำค้างเต็มไปหมด หมอกลงในเช้า เดี๋ยววันนี้เอาคันนี้ออก จะเอาคันนี้ออก เปิดไฟก่อน เปิดไฟ เปิดไฟ นี่ครับ หมอกลงแต่เช้า มองไม่เห็น อันนี้ก็แตกอีกแล้ว สาย สายแตกอีกแล้ว <laughs> อันนี้แตกเส้นกลางเลยเส้นล่าง หมดสภาพแล้ว นี่ หนึ่ง เจ วี วี ที ไอ รื้อเป็นชิ้นๆได้อะไรบ้าง ไม่ได้เลยเลย <laughs> ได้น็อตนะครับ น็อตเต็มถาดเลย แล้วก็ฝาสูบ ฝาสูบนะครับ นี่ เนี่ยน้ำมันเครื่องมันเคลือบสวยดีว่ะ เนี่ยมันเคลือบแผ่นชิมเนี่ย สวยดีนะ ว่าวันนี้ทำไมเสียงแปลกๆวะ หมอกลงนี่เอง ที่เหลือก็ ขายครับ เกียร์ก็น่าจะใช้ได้นะ เกียร์เนี่ย มันต้องรื้อเกียร์ดู <coughs> มาดูเครื่องกันดีกว่า เมื่อวานล้างทั้งวันเลยนะครับ สี่ เจ เค สี่ เจ เค ล้างไปบ่นไป ดูนี่ร่องรอยอารยธรรมเนี่ย โอ้โห จับตรงไหนเละตรงนั้น นี่ดูเครื่องมือผมนี่ เมื่อวาน พอล้างแล้วเสร็จใช่ไหม มาลื้ออีก นี่ โห ดำปีเลยอะ บล็อกไฟฟ้านี่ เปลี่ยนสีเลย ดำปืด ล้างได้นิดหน่อยนะครับ โอ้โห เนี่ย อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลย เมื่อวานล้างเสื้อสูบนะ ล้างฝาสูบได้ แล้วก็ล้างเสื้อสูบ ก็ นี่เขาเหวี่ยง ดีนะที่พวกเนี้ยมันยังไม่เป็นไร ก็คือเจ้าของนี่ก็จะให้เปลี่ยนแต่แหวนเนี่ยเห็นไหม ซื้อมาแค่เนี้ย เจ้าของให้เปลี่ยนแค่นี้แหละ บอกว่า รถทำขาย ทำแค่นี้แหละ นี่เป็นไง เห็นไหม เข้าใจกันหรือยังครับ <laughs> เราจะไป นี่เห็นนะ แม่งหลวมเลยอะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นขอบนะนี่ ลูบแล้วปุ๊บติดนิ้วเลยนะครับ เป็นสองร่อง ร่องแหวนนะ รอยร่องแหวนที่มันกระแทกอะ หนึ่งร่อง สองร่องนะครับ แหวนน้ำมันไม่เหลือแล้ว มองยังไงดีเนาะ มองไม่เห็น มันจะตรงไหนวะ เนี่ยฝั่งนี้มันจะเรียบเนี่ย พอมาตรงนี้นะครับ นี่เป็นร่องเลยนี่ มันเพราะว่าสลักสลักมันอยู่แนวนี้ สลักลูกสูบอยู่แนวนี้ ลูกสูบมันจะตีอย่างเงี้ยเงี้ย หลวมนะ เนี่ย ตัวเนี้ย สอง สองที่ครับ อันนี้หน่อยนึง แล้วก็ ตัวกระบอกสูบนิดนึง อย่างละนิดอย่างละหน่อย ใส่เข้าไปหลวมโคกเลยนี่ เฮ้ย อะไรวะ อืม เนี่ย แต่ถ้าเวลาใส่ข้างนี้ ติดครับ อืม ติดนะ พอเรา พอเราใส่ฝั่งนี้ ใส่ลงได้ แต่ก็พอได้อยู่ สารภาพ ผมทำตาม ทำตามเจ้าของนะ ทำตามเจ้าของเรามีหน้าที่ ถอด ล้าง ทำความสะอาด แยงรูทุกรูที่เป็นรูน้ำมัน นะครับ ตรงไหนชำรุดก็เปลี่ยน พวกท่อน้ำก็จะเปลี่ยนนะ ท่อน้ำจะเปลี่ยนใหม่ เทอร์โบลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็เทอร์โบ ฝาสูบนะครับ ฝาสูบ ฝาสูบนี่ยังไม่รู้ เพราะว่าส่ง ส่งลงกลึงไปให้เขาอัดน้ำนะครับ นี่วาล์วยังอยู่นี่อยู่เลย ร้านแถวแถวบ้านเนี่ยครับ มีอยู่ร้าน ก็เลยเอาฝาไปก่อน วาล์วก็ไปที่หลัง เนี่ยมันจะสึก ถ้ามีเขม่ามันจะสึกหรอนะครับ การมันขึ้นลงขึ้นลง นี่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะมีบางอันนะมันกิน แล้วก็วาล์ว วาล์วไอดีก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ เป็นตามด เป็นหลุม แต่ก็ถ้าถ้าเอาแบบว่านั่นก็ดีกว่าเดิม เพราะว่า ตัวนี้แหวนตัวนี้มันจะห่างเลยนะ ใส่เข้าไปเนี่ย มันกินเยอะนะครับ กินจนแหวนน้ำมันมันบางอะ่ะ ตัวนี้จะห่าง เพราะของเดิมเนี่ยจะห่างมาก ห่างโบเลยอ่ะ เนี่ยนะ เนี่ย โบเลยทีเดียวเชียว แต่ของใหม่มันจะชิดหน่อย <laughs> ชิดของใหม่ชิดกว่ากันหน่อย <laughs> ผมบอกแล้วว่ามันจะพ่นนะครับ แล้วก็พอมันมันโล่งหมดแล้วนะ มันจะมีเสียงเคกจากลูกสูบนี่แหละ เวลามันกำลังอัดเยอะๆแล้วช่วงมันเผาไหม้นะครับ กำลังอัดมันจะ เอ่อการเผาไหม้มันจะถีบตัวลงนะ ตอนขึ้นแล้วก็ถีบลงเนี่ยมันจะสะบัดนะครับ แก๊กแก๊กแก๊กอะไรเงี้ย แก๊กเนี่ยมัน ลูกสูบมันสะบัดเงี้ยเนี่ยมันจะสะบัดอย่างงี้นะครับเนี่ย มันสึกหมดแล้วน่ะเอาง่ายๆนะครับ มันเจอ ขี้โคลนเข้าไปนะครับ เป็นผง เอ่อเขม่าหัวฉีดนะครับไอ้เขม่าไอเสีย นะครับ มันเข้าไปเสียดสี ทุกอย่างนะครับ เนี่ยข้างๆด้านข้างที่เป็น ชาร์ปอกเนี่ย ข้อเมนเนี่ย มีแต่ขี้โคลนนะ ยังดีนะครับที่ยังมีน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยงพวก แบริ่งหรือว่าพวกชาร์ปเนี่ย มันก็เลยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เนี่ยก็คือผมต้องล้างนะครับล้างล้างเพื่อให้เจ้าของเขาดูนะ ล้างให้เจ้าของเขาดูนะครับพอเขาเห็นแบบนี้นะ ไอ้เส้นนี้ไม่เท่าไหร่หรอก เนี่ยพอเขาเห็นอย่างเงี้ยแกบอกว่าใช้ได้ นะครับ เนี่ยแกบอกว่าใช้ได้ใส่อันนี้แหละ จัดไปลุง ไม่เคยขัด <laughs> แต่ผมบอกว่า ถ้า มันเสียงดังเสียงเคกอะไรนี่ อย่าอย่ามาโทษกันเด้อ เพราะว่าลูกสูบมันก็สึกหรอเยอะปอก กระบอกสูบมันก็รีนะมันไม่ได้กลมนะครับ พอยัดยัดลูกสูบยัดได้ข้างหนึ่งอีกข้างพอเราหมุนมันเงี้ยมันยัดไม่ค่อยลงนะ นะครับ ก้านเนี่ยชาร์ปอกชาร์ปก้านนี่ก็ใช้ของเดิม นะครับเดิมเดิมหมด เดี๋ยวรอลุ้นฝานะรอลุ้นฝาว่าจะรอดไม่รอดแล้วฝาไม่รอด ลุงก็โดนฝาอีกหนึ่งอันนั่นแหละนะครับมัน มันเลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าฝามันเสีย นู่นยังไม่ได้ล้างนะครับ มันมีงานอื่นด้วยนะมันทำงานอื่นด้วย แค่ล้างล้างฝานะ ล้างฝาสูบ ตั้งแต่เจ็ดโมงอ่ะยันเที่ยงนะครับ ฝาสูบอ่ะล้างแต่เจ็ดโมงถึงเที่ยง แล้วพอช่วงเย็นนี่ มาล้างเสื้อสูบ กับข้อเหวี่ยง นะครับยันมืดเนี่ยนะครับ ยันทุ่มกว่า เละเทะ <laughs> เลอะเทอะไปหมดเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวต้องไป ต้องไปดูนะครับว่าฝามันเป็นไงเดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปด้วยเอาวาล์วไปด้วย วาล์วสปริงวาล์วประกับ แผ่นรอง ไปหาอะไรกินดีกว่ามั้ง หิวแล้ว ก็ใช้ตัวนี้นะครับในการล้าง เหมือนเดิมนะครับถ้าแบบคราบสกปรกหนักๆนะ ก็ใช้นี่แหละนะครับผสมน้ำมัน เบนซิน ทินเนอร์นะครับ แต่เมื่อวานล้าง เมื่อวานล้างเสื้อเนี่ย ผสมผมผสมทินเนอร์นะ ผสมทินเนอร์แล้วก็ล้าง ถ้าเป็นคราบ คราบเขม่าพวก เอ่อ เป็นไอเสียเนี่ยเป็น เป็นเขม่าไอเสียเนี่ย บางทีเป็นน้ำมันเนี่ย ขนาดใช้ดีเซลนะถ้าเราใช้ดีเซลถ้ามันเกาะหนาๆมันไม่ละลายเลยนะ มันละลายแต่มันช้า <coughs> มันช้า ต้องเอา อะไรอ่ะ เอ่อ ทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์กับเบนซินเนี่ยผสม แล้วเบนซินเราล้างแล้วมันมันก็แห้งไงถ้าทินเนอร์มันกัดนะครับแป๊บเดียวละลายเลย เนี่ยเป็นดุนๆเป็นก้อนๆเงี้ยละลาย เนี่ยเดี๋ยวจะล้างฝาหน้านะครับถ้าวันนี้ไม่มีงานอะไรก็ จะล้างฝาหน้าฝาฝาหน้าแล้วก็ อ่างน้ำมันนะครับ เพื่อจะได้ประกอบอท่อนล่างได้ก่อนนะ เนี่ยล้างฝาหน้าแล้วก็ ตัวอ่างนะครับ อ่างน้ำมัน ไม่งั้นเดี๋ยวประกอบไม่ได้นะครับอ่างน้ำมัน ถ้าล้างพวกนี้แล้วนะครับมันจะที่เหลือมันจะง่ายแล้วมันก็จะเป็น องค์ประกอบรอบข้างนะองค์ประกอบรอบข้างแล้วก็มาไล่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 ล้างเอานะครับ ก็ไม่ยากหรอกเนี่ยเหลือเหลือด่านนี้ เนี่ยเหลือด่านนี้ด่านฝาหน้าชุดเฟือง แล้วก็อ่างน้ำมัน อ่างน้ำมันนี่ล้างยากหน่อย <laughs> มันต้อง เขาเรียกอะไรมันต้องต้องใช้สว่านใส่ ใบใบปั่นอะทองเหลืองหรือว่าเป็นหัวทองเหลืองนะปั่นก่อน ปั่นระเบิดเอาดินออกก่อนนะครับ เอาดินออกก่อน เนี่ยมันมีแต่ขี้ดินทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ ไอ้ข้างในก็เป็นโคลน ไอ้ข้างนอกก็เป็นขี้ดินเกาะรอบตัวเครื่อง ให้มันได้อย่างนี้สิ งานแบบนี้นะครับ ล้างนี่สุดยอดนะครับ ถ้า ถ้ามีทีมงานมีลูกน้องนี่ ไอ้ลูกน้องก็บ่นแหละ <laughs> โอ้โห ลูกพี่ ให้ผมล้างอย่างนี้ แล้วยังใช้ผมไปทำรถอื่นอีก ทำรถเสร็จก็ต้องมานั่งล้างอีก <laughs> ไม่รู้ล้างไปถึงไหน น็อตหายไปไหนก็ไม่รู้แล้ว นะครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลย รถแบบนี้เวลา เวลา เวลาทำเนาะ มันจะตอนอันนู้นทิ้งอันนี้ทิ้ง มันก็จะไม่ใช่สเปคเดิมไง มันต้องล้างใส่ให้เป็นรถเหมือนรถเดิมทั้งหมดนะครับ นั่นน่ะ เทอร์โบก็กองอ้อยเยาะอยู่นู่น ท่อ แท่นเครื่องก็ต้องเปลี่ยนนะ แท่นเครื่องเปียกน้ำมันหมดเลย ไดชาร์จก็ต้องซ่อมนะครับ ไดชาร์จก็พังนะ มีแต่น้ำมัน ต้องถอดล้าง คือแทบจะทุกอย่าง ตอนแรกแกจะให้ ถอดแยกชิ้นเทอร์โบออกมาขัดขัดถูๆนะ แล้วลองใส่ไปก่อนนะครับ ผมก็บอกว่าผมคิดค่าแรงหมดเลยนะ ถ้าผมทำนะ ถ้าเปลี่ยนเทอร์โบอ่ะ ของแบบราคากลางๆอ่ะมันก็ไม่แพงหรอก ลูกไม่กี่พันหรอก ถอดเพราะใบมันแหว่งหมดแล้วนะครับ แกนคอนหมดแล้ว มันจะไม่รู้จะทำไปทำไมอ่ะ แกนยังดิ้นงี้เลยอย่างงี้ <laughs> ผมไม่รู้จะทำไปทำไม ใบก็แหว่งนะครับ แล้วเทอร์โบก็ไม่ใช่เทอร์โบเดิมนะ เทอร์โบมันเปลี่ยนมาแล้วนะ เป็นเทอร์โบจีนนะครับ แกว่งหมดเลยนะครับ รถมันช้ำมาหมดแล้ว มันแอบ แอบแรงไง รถคันนี้มันแอบแรงมาสมัยตอนตอนแรกๆ เพราะถ้าให้ผม สันนิษฐานนะ สันนิษฐาน สมัยก่อนอาจจะใช้อยู่กรุงเทพนะครับ แอบแรงรถ รถแต่งซิ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าเทอร์โบ เทอร์โบมันก็เป็นใบ billet นะครับ สองชั้น อี จี อาร์ อี จี อาร์ อุดมาแล้วนะ อุด อุดฝั่ง อุดทางฝั่งไอ้กระป๋องเนี่ย เนี่ย อุดทางฝั่งไอ้กระป๋องอันเนี้ย อุดมานานแล้วนะ แต่อุดไม่อยู่แล้ว เพราะว่าสภาพเครื่องมันไม่ไหวแล้วนะครับ ขี่จนเครื่องหลวมจะจัดอะ หลวมมากๆเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ทีนี้อาจจะเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้อะ ให้คนแก่ใช้ คนแก่ก็เติมอย่างเดียว ก็ไม่ถ่าย ยังไงประมาณนี้ละมั้ง เติมน้ำมันอย่างเดียวอะ พอ พออาจจะมีเรื่อง แหวนหัวฉีดรั่วด้วยนะครับ แล้วเติมน้ำมันอย่างเดียวนี้ออกมาสภาพแบบเนี้ย นี่นี่มันไม่พังก็ดีแค่ไหนนะ เรารถประมูลมาประมูลแบบซื้อในออนไลน์ด้วยนะนะครับ ประมูล ประมูลผ่านออนไลน์ด้วยนะ ก็จะได้ถ้าเพราะว่ามันมองเครื่องไม่เห็นแล้วเขาขับ เขาขับขึ้นไป เขาขับเข้าไป หน้า เอ่อ เขาขับ คือรถมันสามารถขับ ขับได้อะไรได้นะ ดีแม็กค่ะดีแม็กค่ะขับได้ขับได้ขับดีค่ะ เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ โอเค ขายค่ะเรียบร้อย เฮ้ย เก่ง อะไรลุง ดูให้หน่อยดิ ทำไมมันเยิ้มจังวะ ซื้อน้ำมันเครื่องมาถ่ายพร้อมเลยนะ เปิดฝาเปิดฝาเปิดฝาไอ้ฝาวาล์วเนี่ย ลุงถ่ายถ่ายไม่ได้แล้วแหละ ทำไมถ่ายไม่ได้วะ โอ้โหเป็นขี้โคลนเลยในในเครื่องไหนวะไหนไหนไหน ทำไปทำมาลื้อครับ ที่แรกว่าจะอะไรนะเก็บรั่วอย่างเดียวใช่ไหม ลื้อครับ ไม่เหลือ กะถอดเปิดฝาวาล์วเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีด <laughs> บอกลุงอันนี้มันเปลี่ยนแหวนรองไม่คงไม่อยู่แล้วแหละ รื้อเครื่องออกมาล้างประกอบใหม่ดีกว่ามั้งนี่ถ้าจะไม่ทำเยอะ รื้อเครื่องล้างประกอบใหม่ พอรื้อออกมาเสร็จอ่ะบานปลายไปอีกไอ้นู่นก็ไอ้นี่ก็เฟิกไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่กลมแล้วมันกินเป็นกินเป็นรูปไข่ไอ้รูปไข่วงรีอ่ะ ต้องใช้บอเกตนะวัด ถ้าเอาบอเกตวัดนะมันจะรู้เลยแต่เนี้ยแค่เอานิ้วลูบดูรู้เลยนะครับ ปกติเจอแค่ปกติเจอแค่ขยักเนี้ยขอบเดียวนะ เนี่ยขอบร่องแหวนตัวบนสุดเนี่ยอันเดียวอันนี้มันเป็นลูกคลื่นเลยเนี่ยเนี่ยสองอันเลยนะ สองร่องเลย นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้แทบจะเรียบฝั่งนี้เป็นสองร่องเลยนะครับ มองดูก็รู้เลยว่าปอกกระบอกสูบเนี่ยเสียนะครับ เอาลูกสูบยัดดูก็ เอาลูกสูบยัดดูข้างนี้ลงข้างนี้ไม่ลง นะ แต่คันนี้มันคงไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนหรอกมั้ง <laughs> แต่ถอดมาเนี่ยดำนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะดำหมดเลยนะครับแสดงว่าประเก็นเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับ ถ้ารถ ถอดออกมาถ้ารถแบบ สมมุติรถใหม่ๆเนาะถอดออกมาที่ที่ผมเคยถอดรถอุบัติเหตุนะที่มันชนมาฝาหน้าแตกเนี่ย รถยังเครื่องอยู่สวยๆเนี่ยถอดออกมาโดยนี้เงาแวบเลยนะครับ ขาวมีดำนิดๆนะครับแต่เนี่ยมันดำหมดถ้าสังเกตนะรถที่ใช้มาหลายหลายแสนโลอะ หน้าเสื้อเนี้ยจะดำนะครับ หน้าเสื้อดำเลย บางคันนี้ทั้งดำทั้งแดงเป็นสนิมแล้วก็ เกลียวน็อตเนี่ยบางคันนะเกลียวน็อตเนี่ยขึ้นสนิมนะครับน็อตฝาสูบขึ้นสนิมด้วยนะครับในแกนนะครับนั่นแหละครับคือประเก็นเริ่มเสื่อมสภาพ นะครับประเก็นเริ่มเสื่อมสภาพ ออกการหนักๆหน่อยก็คือน้ำดันนะครับไม่น้ำดันกับฝาแตกนะสองอย่างนี่แหละ เจอเจอฝารุ่นนี้แตกแบบ มันไม่สมเหตุสมผลนะ รถก็ไม่ได้เครื่อง อะไรอะ แค่รถน้ำรถบางคันน้ำรั่วน้ำซึมออก ตามพวกท่อน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เติมน้ำทุกวันทุกวันน่ะ ทำไปทำมาฝาแตกแต่มันไม่ได้แตกแบบ เอ่อเข้าไปในหัวลูกสูบนะ มันแตกที่รูไอดีนะครับ แตกตรงหลอดวาล์วแล้วก็ออกมาที่รูไอดีตรงตะเข็บเป็นชิ้นงานรอยต่อนะแล้วก็ไหลดูดเข้าไปที่หัวลูกสูบ ไปเผาไหม้นะครับ ทีนี้น้ำหายหาไม่เจอนะถ้าถ้าเกิดเกิดหลังจากที่ว่า แก้ระบบรอบข้างเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยมันไม่รั่วออกข้างนอกไม่รู้มันไปไหน <laughs> ก็อย่างคัน All New นะครับ สี่คูณสี่ ที่ลูกค้า เอฟ ซี ที่แกดูช่องผมอยู่แหละแล้วแกเอามาทำคราวที่แล้วนะแต่คันนั้นทำแค่ท่อนบนนะหลายหมดไปหลายหมื่นอยู่นะครับ พบโดนฝาสูบใหม่นะฝาสูบเก่าญี่ปุ่นนะครับแต่ก็คุยกับแกตอนแรกนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เป็นไง <laughs> นะครับคราวที่แล้วมาก็เครื่องเดินสามสูบมาเลย นู่นครับปลั๊กหัวฉีดมีปัญหานะครับ โดนปลั๊กหัวฉีดนะครับผมไม่ได้คิดเงินนะคันนั้นนะเพราะแกมาไกลนะมาจากในกรุงเทพนู่นนะ แต่แกขับรถเร็วนะครับแกอยู่ต่างจังหวัด ไปไล่ไปสวนแกกลับบ้านแกนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยว ไปหา โจ๊กกินดีกว่าโอ้หมอกลงหมอกลงหมอกเริ่มจางแล้วไปดีกว่า นี่ครับอ่างเอ้ยมูเล่อีกอันนี่ว่าลืม นี่ ซีลหน้าเครื่องรั่วนะซีลหน้าเครื่องรั่วอย่าปล่อยไว้อะไรที่มันรั่วด้านหน้านะครับ ถ้ามันไปถึงมูเล่ได้นะครับ สะสมเป็นเวลาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยโหน้ำมัน น้ำมันมันอยู่ในนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวถ่ายดูใหม่ มับ น้ำ นี่เดี๋ยวปั่นอันนี้ก่อน อือหือ ดีนะดีนะตัวนี้ยังไม่ยังไม่เยอะนะครับ ดีนะไอ้ฝักบัวยังไม่มีขี้โคลนนะ เดี๋ยวต้องถอดแยกชิ้นอ่างชิ้นล่างด้วยนะครับต้องแยก ไม่งั้นล้างยากนะไม่มันจะล้างไม่เห็นฝักบัวเลยเพราะว่ามันปิดมันฝักบัวนั่นเดี๋ยวเราถัง แล้วก็อ่างเนี่ยมันมันบี้นะ รถบางคันน่ะผมรู้เลยนะครับ ที่มันบี้อ่ะ เนี่ย มันมีอยู่ ของเจ้าหนึ่ง อู่หนึ่งลง YouTube อ่างบี้นะครับผมรู้เลยนะครับว่ามันบี้เพราะอะไร บี้เพราะแมลงนะครับเป็นวงกลมๆเลยนะครับ คานมันจะอยู่ใกล้กับอ่างเนี่ยคานมาอยู่ตรงนี้ อ่างอยู่ตรงนี้อีซูมังกรก็เหมือนกันนะระวังนะขึ้นแมลงนะครับ มันกินไปครึ่งวงอะ บี้ขึ้นไปนี่ไปปิดกับฝักบัวนะครับ รถอะไรมันจะไปกระแทกอะไรเป็นวงกลมอย่างนั้นนะครับโดนแม่แรงนะ ผม ผมแคป แคปรูปเอาไว้นะครับเราขยายดูโอ้แม่แรงชัดๆไอ้เข้แน่นอนแม่แรงไอ้เข้ แม่แรงไอ้เข้เนี่ยที่มันเป็นถาดเนี่ยมัน มันเป็นถาดกลมๆอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วมันขึ้นไปมันไปบี้แล้วมันไปจิกเนี่ยเป็นรอยจิกสองสองรอยเนี่ยแม่แรงแน่นอนนะครับ สรุปเลยก็คืออู่ทำพลาดนะครับแล้วเครื่องลูกค้าก็พังนะ <laughs> ชาร์ปละลายนะครับ ดูดน้ำมันไม่ขึ้น โอ้ <coughs> เนี่ยล้างเต็มไปหมดเลยหุ่นดำปีเลยนะครับ สุดจัดอะ บ้านเราที่เราไม่ต้องกลัว เอ้ยบ้านเราที่คนอื่นเนี่ย <laughs> มีซาลาเปาด้วย เปิดเลยจ้าอูเปิดเลยจ้า เบิร์ดซ่อมได้ แกนวิทาร่าก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ได้ไปดูเครื่องเลยนะครับเครื่องอยู่นู่นนะ อยู่ต่างจังหวัด ไอ้คันนี้ก็ เมื่อวานเอามาให้ทำ อะไรนะ ไอ้ กระจกไฟฟ้าไม่ขึ้นไม่ลงดูกระจกให้หน่อยสิ สูบบุหรี่ไม่ได้เลย <laughs> โอ้สูบบุหรี่ในรถเลยเหรอแหม บอกแอร์มันเย็นมาเขาบอก แอร์มันเย็น แต่เวลา สูบบุหรี่สูบไม่ได้กระจกไม่ขึ้นไม่ลง เดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับ เอาลงเข็นเอารถยกยกออกก่อน เพราะว่า มันคางี้มันไม่ได้ใช้ลิฟต์เลยนะครับไอ้นู่นก็แตกนะครับ เออไว้เดี๋ยวเอา เอาวาล์วไปให้เขาแล้วก็ถอดสายไปย้ำดีกว่านะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ เดี๋ยวเป็นยังไงก็ว่ากันใหม่เนาะเพราะว่าขยะเยอะเหลือเกินในอู่นี่ขี้เกียจเก็บ นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ